Yes we can วงเล็บ เราทำได้ ท่านอาจารย์ตั้งชื่อการปฏิบัติธรรมที่บ้านพอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน ตามคำขวัญของประธานาธิบดีโอบามาว่า Yes we can พวกเราจะละบาปได้ไหม Yes we can พวกเราจะบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมได้ไหม Yes we can พวกเราจะชำระจิตใจให้สะอาดได้ไหม Yes we can นั่นแหละ เราทุกคนต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ว่าเราทำได้ยังไงก็ไม่เทศ ครั้งหนึ่งท่านอาจารย์เล่าว่า พระอรหันต์บางองค์ ปกติถ้าท่านพูดน้อยเมื่อเป็นปุถุชน เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ท่านก็ยังคงพูดน้อยอยู่นั่นเอง เพราะบุคลิกและกิเลสเป็นคนละเรื่องกัน ท่านเล่าถึงพระอรหันต์รูปหนึ่ง ซึ่งพูดน้อยมาก ท่านถามโยมว่ารู้จักธรรมะบ้างหรือยังเมื่อโยมตอบว่าไม่รู้เจ้าค่ะ ท่านก็ว่าถ้าไม่รู้ถึงฟังไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ท่านก็เลยไม่เทศ คราวต่อไป โยมจึงตอบว่ารู้บ้างแล้วค่ะ ท่านก็ว่าถ้ารู้บ้างแล้วก็ดีแล้ว ท่านก็ไม่ต้องเทศ แล้วท่านก็ไม่ได้เทศ สุดท้ายโยมรู้แก้วจึงเตรียมไว้ล่วงหน้า ครึ่งหนึ่งก็ว่ารู้บ้างแล้วเจ้าค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็ว่ายังไม่รู้เจ้าค่ะ หวังว่าคราวนี้คงจะได้ฟังท่านเทศแน่ ท่านกลับบอกว่าถ้าอย่างนั้นคนที่รู้ก็จงสอนคนที่ไม่รู้ซะ แล้วท่านก็ไม่ต้องเทศอีกเช่นเคยกันเทศที่รอคอย เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ท่านอาจารย์ไปอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่แสนกันดารบริเวณเขตเดชอุดม ห่างจากวัดของหลวงปู่ทองรัตน์ ซึ่งหลวงพ่อชาเป็นลูกศิษย์ของท่าน ประมาณแปดกิโลเมตร เมื่อมีโอกาสท่านได้เดินทางไปกราบหลวงปู่หลายครั้ง วันหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ให้ไปร่วมงานที่วัดหลวงปู่ทองรัตน์ ในโอกาสที่ท่านอายุครบหกรอบ ท่านเดินจากสำนักสงฆ์ไปยังวัดของหลวงปู่ เมื่อถึงวัดแล้ว ท่านสังเกตเห็นบรรดาพ่อออกแม่ออก กำลังตื่นเต้นว่าหลวงปู่จะเทศน์ เพราะปกติแล้วหลวงปู่ท่านพูดน้อยและท่านไม่เทศน์ ท่านไม่เคยขึ้นธรรมาสน์เลยด้วยซ้ำ แต่ในโอกาสพิเศษนี้ ท่านขัดศรัทธาญาติโยมไม่ได้ เมื่อถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย หลวงปู่ขึ้นนะโมสามจบแล้วเทศว่า เฮ้อ พากันเฮ็ด พากันทำเด้อ แค่นี้ก็จบ นิ่งเสียตำลึงทอง หลวงพ่อองค์หนึ่งเป็นพระผู้ใหญ่และเป็นที่เคารพของลูกศิษย์มาก ท่านดูแลมูลนิธิที่ให้ความช่วยเหลือแก่คนยากไร้และคนมีปัญหา เวลาชาวบ้านมีเรื่องเดือดร้อน ท่านจะพยายามหาทางช่วยเหลือ หลายครั้งที่ท่านจะบอกข่าวเรี่ยไรเงินทองจากบรรดาลูกศิษย์ที่ร่ำรวยให้มาช่วยเหลือชาวบ้านจนๆ วันหนึ่งท่านไปที่บ้านของลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นเศรษฐี แต่น่าเสียดายว่าเขาเป็นเศรษฐีที่ขี้เหนียว ท่านเล่าถึงความลำบากของชาวบ้าน ที่เกิดจากปัญหาน้ำท่วม เศรษฐีอึดอัดใจจนต้องพูดออกมาว่า หลวงพ่อครับ ผมน่ะพยายามจะเป็นคนดีทุกอย่าง ตามที่หลวงพ่อสอน แต่ผมรู้สึกอึดอัดมาก เวลาหลวงพ่อมาเรี่ยไรเงินจากผม ผมขอร้องหลวงพ่อเลยนะว่า อย่ามาขอเรี่ยไรเงินจากผมจะได้ไหมครับ เพราะถ้าผมปฏิเสธ ผมก็กลัวบาป ฉะนั้นหลวงพ่ออย่ามาเอ่ยปากขอผมเลยนะ ผมขอร้อง หลวงพ่อยิ้ม แล้วท่านก็ลากลับไป หลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ไปหาลูกศิษย์คนนี้อีกต่อไป เวลาผ่านไป วันหนึ่ง น้องชายของเศรษฐีได้เข้ามาหาหลวงพ่อ น้องชายของเศรษฐีกล่าวว่า หลวงพ่อครับ ผมมีเรื่องเดือดร้อนมาก ลูกสาวผมจะแต่งงาน ผมจำเป็นต้องใช้เงิน แต่ผมไม่มี เพราะบริษัทผมเพิ่งจะเจ๊งไป ผมอยากจะขอเงินจากพี่ชาย แต่ไม่กล้า เพราะเขาขี้เหนียว ไม่เคยให้เงินใคร แต่ผมทราบดีว่าเขาเคารพนับถือหลวงพ่อมาก หลวงพ่อโปรดเมตตาช่วยเหลือครอบครัวเราด้วยนะครับ ไม่งั้นลูกสาวผมคงไม่มีโอกาสได้แต่งงานแน่ๆ ทั้งๆที่หลวงพ่อไม่อยากจะเกี่ยวข้องเลย แต่ด้วยความเมตตาชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จนเป็นนิสัย ท่านจึงอดที่จะรับปากเขาไม่ได้ ท่านจะเข้าไปพูดอย่างไรดีนะ จึงจะสามารถโน้มน้าวจิตใจเศรษฐีขี้เหนียว ให้ช่วยเหลือน้องชายแท้ๆของเขาได้ ท่านตัดสินใจไปหาเศรษฐีที่บ้าน เคาะประตูก๊อกก๊อก เศรษฐีเปิดประตูเห็นหลวงพ่อยืนอยู่ ถึงกับตกใจ ท่านไม่ได้เข้ามาบ้านเขานานแล้วจนเขาเบาใจ วันนี้ท่านจะมาทำไมนะ แต่เขาก็ไม่ยอมเอ่ยปากถาม หลวงพ่อเดินเข้าไปนั่งในบ้าน แล้วท่านก็เอาแต่ยิ้ม เศรษฐีทำตัวไม่ถูก พระผู้ใหญ่มาถึงบ้าน เขาเกรงใจท่านมาก คอยว่าท่านจะพูดเรื่องอะไร แต่เขาหวังว่าคงจะไม่ใช่เรื่องเรี่ยไรเงินนะ หลวงพ่อนั่งยิ้มอยู่สักหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะลุกกลับไป วันรุ่งขึ้นเศรษฐีได้ยินเสียงเคาะประตูอีก เขาเปิดประตูออกมาก็พบหลวงพ่อ ท่านมาอีกแล้ว ท่านเข้ามานั่งยิ้มอยู่ในห้องรับแขก เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะกลับไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ วันถัดมา หลวงพ่อก็มาเคาะประตูบ้านเขาอีก และทำอย่างเดียวกันกับเมื่อสองวันก่อน คราวนี้เศรษฐีชักปวดประสาทจนทนที่จะนิ่งเงียบต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว เศรษฐีจึงกล่าวว่า หลวงพ่อครับ ผมชักจะไม่ไหวแล้วนะครับ หลวงพ่อมาบ้านผมสามวันติดติดกันทำไมครับ ท่านมาแล้วก็เอาแต่นั่งยิ้มอย่างเดียว ผมสงสัยจริงๆว่าท่านกำลังทำอะไรครับ หลวงพ่อตอบว่า อ้าว ก็กำลังมีความสุขนะสิ คัมภีร์สอนไว้ในเรื่องการว่ากล่าวตักเตือนคน ท่านว่าถ้าเรารู้สึกว่าตักเตือนไปแล้วจะได้ผล เราก็ควรตักเตือน แต่ถ้าเราคิดว่าตักเตือนไปก็ไม่ได้ผล เราก็ควรจะนิ่งเสียดีกว่า อย่างที่สุภาษิตไทยเขาว่า พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองไงล่ะ เศรษฐีกล่าวกลับไปว่า เอ๊ะ แล้วมันยังไงล่ะครับ เกี่ยวกับผมตรงไหน หลวงพ่อจึงอธิบายว่า ก็ปกติหลวงพ่อเคยปฏิบัติแต่ข้อแรกเท่านั้นน่ะสิ เวลาหลวงพ่อตักเตือนใคร ก็ไม่เคยมีปัญหาเลย เพราะทุกคนที่เมืองนี้เขาเคารพศรัทธาหลวงพ่อมาก ทีนี้หลวงพ่ออยากจะตักเตือนโยมเรื่องน้องชายของโยม แต่รู้ว่าเตือนไปก็คงไม่ได้ผล เพราะโยมหัวดื้อ ก็เลยนิ่งไว้เสียดีกว่า มานั่งเงียบๆอยู่อย่างนี้ รู้สึกเป็นสุข เพราะเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากๆ ที่จะได้ปฏิบัติตามคัมภีร์ให้ครบถ้วนบริบูรณ์จริงๆ เศรษฐีได้ฟังแล้วรู้สึกละอายแก่ใจ จึงกล่าวว่า หลวงพ่อครับ นิมนต์บอกมาเถิดครับว่าท่านต้องการให้ผมทำอะไร ผมจะได้ทำถวายท่านครับ เรื่องนี้จึงจบลงด้วยดี ด้วยปัญญาของหลวงพ่อ ท่านมีวิธีที่ชาญฉลาด แทนที่จะไปว่ากล่าวตักเตือนเขาด้วยคำพูด ท่านก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น แล้วมันก็ให้ผลดีเสียด้วยแค่นี้ก็สุขแล้ว ท่านอาจารย์มีเพื่อนเป็นพยาบาลทำงานอยู่ในหอผู้ป่วย เป็นอัมพาตที่เมืองนอก เขาเล่าให้ท่านฟังเรื่องคนไข้คนหนึ่ง ซึ่งเป็นอัมพาตมาหลายปี และมีปัญหาเรื่องปอด หายใจเองไม่ได้ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา วันหนึ่งฤดูใบไม้ผลิเพิ่งจะเริ่มต้น เขาเดินเข้าไปในห้องคนไข้ แล้วเปิดหน้าต่างห้อง อากาศบริสุทธิ์และลมอุ่นๆของฤดูใบไม้ผลิที่โชยเข้ามาในห้อง พร้อมเสียงนกร้องจิบจิบ ทำให้คนไข้เกิดมีความปิติ มีความสุขจนน้ำตาไหล เพื่อนพยาบาลของท่านอาจารย์ ได้ข้อคิดทันทีว่า ในสายตาคนอื่นๆ คนไข้รายนี้มีชีวิตที่น่าสงสารมาก แต่เธอกลับสามารถมีความสุขได้ แม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่คนอื่นๆอาจจะไม่เห็นคุณค่าเลยด้วยซ้ำ และพวกเราคนปกติที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เล่า ทำไมจึงช่างทุกข์ง่าย สุขยากกันนักหนานะ คำถามคำตอบที่ ยี่สิบห้า ถาม นอนสมาธิได้ผลหรือไม่ครับ ตอบ ได้ผล แต่อาจจะไม่ใช่ผลที่ต้องการนะ